ลูกแก้ว
ผิดหวังที่ลูกแก้วไม่นอนเป็นผักไปตลอดชีวิต หรือตายไปอย่างที่แม่ต้องการใช่ไหมคะ
แม่ทำทุกอย่างเพราะความจำเป็นนะ
จำเป็น จำเป็นที่ต้องเลือกเงินมากกว่าลูก ผ่าตัดเปลี่ยนหน้าคนอื่นให้เป็นลูกของตัวเองแล้วส่งไปแต่งงานกับพี่รัฐ จำเป็นมากเลยนะ
ที่แม่ส่งดาด้าไปให้รัฐ เพราะว่าแม่ต้องการเอาค่าสินสอดไปใช้หนี้ไง ถ้ามีอย่างนั้นนะท่านพิงพันธ์เอาแม่ตายเลยนะ
แม่ก็เลยต้องเอาตัวรอด และปล่อยหนูให้ตายใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันคืออะไร แม่คงไม่รู้สินะ ว่าวันที่แม่อยากให้หนูตาย หนูตื่นขึ้นมาได้ยินสิ่งที่แม่พูด
ไปอยู่กับพ่อเธอเถอะลูกแก้วจะได้ไม่ทรมาน
คิดไม่ถึงใช่ไหม ว่าหนูจะได้ยิน
ลูกแก้ว แม่ไม่ได้อยากปล่อยให้ลูกตายเลยนะ แต่ลูกไม่สบายนอนเจ็บอยู่อย่างนั้นน่ะ แม่เห็นลูกทรมาน อาการไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่ง แม่ไม่อยากให้หนูนอนเป็นผักไปตลอดชีวิต แล้วยิ่งแม่เห็นหนูต้องทรมานแบบนั้นน่ะ แม่ก็อยากให้หนูพ้นทุกข์ ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอก ถ้าแม่ไม่รักหนูอ่ะ แม่จะยอมทุ่มเทรักษาหนูเป็นเดือนๆนะลูก ฮะ แต่คนที่แสบที่สุดคือดอกเตอร์จอห์น ดอกเตอร์จอห์นพยายามลักพาตัวหนูเพื่อผลทางการวิจัย แล้วให้หนูมาทดลองยาใหม่ๆโดยที่ไม่บอกแม่ไง ลูกแก้ว แม่เป็นแม่นะ แม่จะไม่รักลูกได้ยังไงอะ แต่ว่าท่านพิงพันธ์ บีบแม่ทุกอย่าง แม่ก็เลยต้องส่งดาด้าไปให้รัฐ แต่แม่หวังนะแม่หวังอยู่เสมอว่าหนูจะหาย แล้วก็กลับไปอยู่กับรัฐเหมือนเดิม เด็กคนนั้นไม่ได้มีความหมายกับรัฐเลยนะลูก ที่รัฐดีกับมันน่ะเพราะมันแค่หน้าเหมือนลูกเท่านั้นเองอะ คนที่รัฐรัก คือลูกแก้วนะ ไม่ใช่ดาด้า แล้วหนูไม่ต้องกังวลเลยนะ ต่อไปอ่ะ เด็กนั่นมันจะไม่มาสร้างปัญหาให้ลูกกับรัฐอีก
แล้วคุณแม่จะทำยังไง ฆ่ามันทิ้งเหรอ
แม่ทำได้ทุกอย่างนะ เพื่อลูกแก้ว
ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนเก่า ไม่มีคืนวันที่เป็นของเรา ไม่มีดาวบนฟ้าเหมือนเดิม ต่อให้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะกอดเธอเอาไว้ให้แสนนานนานจนกว่าแสงดาวจะดับลับลาและเลือนจากหายไป ไม่มีวันปล่อยมือ